ธนาคารไข่ค่ะ โครงการห้องน้ำหอมหอมสดชื่นมีจุดคัดแยกขยะนะ
โครงการ
สถานีสำรองปูน Zero Waste ปุ๋ยจากเศษอาหารสวัสดีค่ะ
ปุ๋ยจากเศษอาหาร
วันนี้เราอยู่ที่โซลจีนศิริราชนะคะ
วันนี้นะคะ มีแขกมาเยี่ยมชมนวัตกรรมของโครงการเราด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูว่าโครงการของเรานะคะ มีนวัตกรรมดีๆอะไรบ้าง
ตามไปดูเลยค่ะ และนี่คือธนาคารไข่ค่ะ
และนี่คือธนาคาร ธนาคารไข่คืออะไรคะคุณฟ้า
ธนาคารไข่ก็คือการเอาขยะนะคะ มาแลกสิ่งของที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่น น้ำมันไข่ไก่ปลากระป๋องแล้วก็มาม่าค่ะ ทุกคนการแลกของเรานะคะ ก็คือเอาขยะที่ใช้งานนะคะ อย่างเช่นกล่องลังขวดน้ำนะคะ แล้วก็เศษเหล็กต่างๆนะคะ มาแลกเป็นสิ่งของที่จำเป็นของใช้ในครัวเรือนค่ะ ทุกคน
แล้วอะไรคะ แบบสะสมแต้มปะ
ได้สะสมแต้มค่ะ พอครบแต้มแล้วนะคะ แล้วก็เอามาแลกจำนวนนี้เลยค่ะเป็น
เราจะบอกว่ารางวัลใหญ่มีพัดลมด้วยนะ
ใช่พัดลมมีหมูกระทะเลยนะ
ฮะจริงเหรอ
เออ นี่ เกมมี อ๋อ เป็นเกมอ๋อ
อ๋อเป็นเกมเป็นเกม
นึกว่ามีแบบแลกแต้มได้หมูกระทะ
นี่นะ กระป๋องต่างๆโครงการ
โครงการห้องน้ำหอม
เมื่อก่อนนะคะ ตามไซต์งานก่อสร้างเนี่ย ห้องน้ำจะเป็นแบบสังกะสีนะคะ แล้วก็คือแบบมันใช้งานไม่ได้ทนทานค่ะ
ใช่
เราก็เลยเปลี่ยนแนวคิดไปเลยว่าทำเป็นห้องน้ำน็อกดาวน์ที่สามารถสร้างครั้งเดียวแล้วก็ย้ายไปวางที่อื่นได้ค่ะ
อืม อืม
สะอาดหอมมีแม่บ้านคอย checklist ตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหอมจริงไหม
ใช่ค่ะมาดู หอมสดชื่น
มาดูกันค่ะ ว่าสะอาดไหม
อ่า ลองดู
พนักงานทุกคนได้ใช้แบบนี้เลยนะคะเราไม่มีแบบแบ่ง
ใช่ ไม่แบ่งแยกค่ะ
อืมมีพวกทิชชู่โฟมล้างมืออะไรทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
มีน้ำหอมด้วยหอมจริง
และเราก็มีจุดคัดแยกขยะนะคะ
ขยะด้วยค่ะ
แล้วแบ่งขยะเป็นประเภทนะคะ นี่อ่ะ
ตามประเภทเลยค่ะ ขวดพลาสติกกระป๋องอลูมิเนียม ขวดเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่ม
แล้วสังเกตเห็นนี่ไหมคะ เป็นถังขยะน็อกดาวน์ที่เป็นนวัตกรรมของโครงการเราค่ะ
ล็อกดาวน์ค่ะ
ก็คือ
ถังขยะแบบพับเก็บได้ค่ะ สะดวกต่อการใช้มากเลยค่ะทุกคน
แข็งแรงทนทานแล้วก็
ย้ายไปไหนก็สะดวกด้วย
ใช่
สถานีสำรองปูน
สถานีสำรองปูนอ่ะ
นี่นะคะ แล้วก็มีสถานีสำรองปูนนะคะ แยกปูนเป็นประเภทนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ นี่ตามที่เราให้ดูเลยนะคะ ปูนฉาบสำเร็จรูปนะคะ ปูนกาว แล้วก็ปูน skim coat ค่ะ แล้วก็ปูนก่อสำเร็จรูปค่ะ และนี่ก็คือ
นวัตกรรมการใช้น้ำวนจากตัวอาคารค่ะ ก็คือนวัตกรรมที่เราจะมีอ่าแอ่งล้างมือนะคะล้างอุปกรณ์อะทุกชั้นชั้นเลย
อ่า
แล้วก็น้ำนะคะก็จะไหลลงมาตามท่อ
อืม
แล้วก็มาสู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
นี่ อันนี้แบ่งเป็นล็อกนะคะนี่อันน้ำที่ใช่จุดกองกองไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะเป็นจุดกรอง กรองจุดที่หนึ่งนะคะเอ่อจนไปถึงจุดที่สองสามสี่ห้า
จนน้ำใสเลยอืม
ใช่จนน้ำใสแล้วก็เราจะเอาไว้แบบว่า ล้างพวกเศษปูน
อุปกรณ์ใช่เศษปูน
อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการรักโลกมาก ๆ เลยละค่ะ
ใช่ค่ะ Zero Waste ปุ๋ยจากเศษอาหาร
ปุ๋ยจากเศษอาหารเวลาพี่ๆนะคะ ทานอาหารกลางวันกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรวบรวมพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ มาทำเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยที่ทำมาได้นะคะ ก็จะเอาไปแจกพี่ๆบริจาคให้กับตามโรงเรียนไปทำประโยชน์ต่อไปนะคะ
อืมใช่ เป็นนวัตกรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่รักโลกมากๆเลยค่ะ
ใช่
นี่กำลัง
กำลังทำอยู่เลยค่ะนี่
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจกกันนะคะทุกคน
คอมเมนต์มาได้นะคะใครอยากได้
คอมเมนต์เลย เดี๋ยวเราส่งให้เลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโบกับฟ้าส่งให้เลยค่ะ
ใช่อยากได้บอกมาเลยนะคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่เราอยากนำเสนอนะคะ ก็คือจุดล้างมือนะคะ อ่างล้างมือนี่อ่ามันเป็นยังไงคะคุณโบ
ก็คือเราเอาถังสีหรือว่าถังที่ใส่น้ำยานะคะ
อ่า
ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็นำมาทาสีใหม่
อืม
แล้วก็ดัดแปลงเป็นอ่างล้างมือค่ะ
ใช่
ให้พี่ๆได้ใช้นะคะ
ใช่ถือว่าเป็นการอ่าเขาเรียกอะไรนะ reuse ของที่แบบไม่ใช้แล้วนำมาเป็นของที่สามารถใช้เกิดประโยชน์ได้ค่ะและนี่คือคอกแยกขยะค่ะ
และนี่คือคอกแยกขยะค่ะ
คอกแยกขยะของเรานะคะ ก็จะมีคอกแยกขยะเศษปูนเศษอิฐนะคะ แล้วก็เศษไม้ค่ะ แล้วก็เศษขยะมูลฝอยนะคะ ก็จะแยกเป็นจำพวกเลยค่ะ เพื่อที่จะลดต้นทุนการแยกขยะนะคะ เพราะว่าต้นทุนการแยกขยะเนี่ยคือแพงมากๆเลยค่ะ เราก็เลยมีนวัตกรรมการแยกขยะแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สะดวกแล้วก็เป็นระเบียบด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็คือนวัตกรรมอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้ปูนเหลือท้ายปั๊มนะคะ มาทำทางเดินนะคะ แล้วก็อิฐใช่ค่ะ
อิฐบล็อกค่ะแล้วก็ทำเป็นม้านั่งด้วยนะคะ เราจะไม่เอาปูนไปทิ้งให้เสียเปล่าด้วยค่ะ
ใช่
เป็นนวัตกรรมของเรานะคะ ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะว่าต่อไปเนี่ย เราจะมีอะไรดีๆ เด็ด ๆ มานำเสนอกันนะคะ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ติดตาม UWork ด้วยนะคะ